ท่านผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงที่สองนะคะเมื่อสักครู่นี้ค่ะเรามาถึงว่าเอ๊ะรับมาละสามชุดและไอ้สามชุดอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะผลตอบรับ
ต้องให้แฟนผมตอบครับ
<laughs>
สามชุดแรกเนี่ยนะ
เป็นยังไงคะ
ช้ามากค่ะช้ามากกว่าจะได้ขายเอาพิงงั้นนะโชว์เนี่ยเช้ามาก็ยกออกมาเย็นมาก็ยกเข้ายกเข้ายกออกอย่างเนี้ย
อืม อ๋ออ๋อเอาแล้ว
ใช่
นะคะ
ตอนนั้นความรู้สึกของแต่ละท่านเป็นยังไงอะคะ
ผมก็บอกกับภรรยาผมว่า เชื่อเชื่อเฮียอนาคตจานดาวเทียมรุ่งแน่
อืม
นะครับ
แล้วตอนนั้นเราเชื่อไหมเมื่อยกเข้ายกออกยกเข้ายกออกอยู่สัก
รุ่งแน่
ยังยังยังไม่เชื่อค่ะยังไม่เชื่อ
พักหนึ่งเนี่ย ค่ะ
ยกเข้ายกออกจริงๆ
ตอนนั้น
อืม
นะครับเยอะมาก
พอพอมันเริ่มมาได้ขายชุดหนึ่งแล้วเสร็จแล้วว่าช่างเขาบอกว่าเออดีนะเจ๊เอามาขายเนี่ยดีต่อไปผมไม่ต้องวิ่งไปเชียงรายละ
ค่ะ อืม นานแค่ไหนคะกว่าที่ชุดแรกจะออกไปได้
เป็นเดือนเหมือนกันนะคะ
เป็นเดือนนะ
โอ้
ค่ะเป็นเดือนเหมือนกันค่ะวางนะแล้วช่างเขาบอกว่าดีละผมจะได้ไม่ต้องวิ่งไปไกลเพราะว่าถ้าผมวิ่งไปเนี่ยหนึ่งผมเสียเวลาเป็นชั่วโมง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปกลับก็บางทีครึ่งวันนะ
อืม
อ่าแล้วก็ไหนจะค่าน้ำมันอีกสองสามร้อยแต่เขามารับที่เราเนี่ยเอ่ออาจจะแพงกว่าเชียงรายไปนิดนึงสัก
ค่ะ ค่ะอืม
ร้อยนึงแต่เขาก็คุ้มเพราะว่า
อืม
กว่าจะวิ่งกลับมาแล้วก็ติดตั้งอะไรเสร็จ
ไม่ต้องเสียเวลา
พอออกไปแล้วหนึ่งชุดเนี่ยความรู้สึกดีขึ้นไหมคะสำหรับ
แล้ว ก็ยังอะค่ะยังไม่ดีขึ้น
<laughs> โอ้คนนี้ใจแข็งเหมือนกันนะก็ยัง
ยัง ค่ะ
เพราะขายลำโพงกับแอมได้กำไรเยอะกว่าคุณโหน่ง
อ๋อ
นะ
ใช่
ค่ะอืม
เราขายพวกอุปกรณ์พวกและอีกอย่างหนึ่งณเวลานั้นนะคะ
ชุดหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้จานดาวเทียมเนี่ยราคาเมื่อก่อนราคามันจะค่อยๆดาวลงมาถึงเราสต็อกเยอะไม่ได้ถูกไหมคะ
ค่ะ อืม
เออจาก สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
อีกวันสองวันมาลดเหลือสอง สองพันหกร้อยห้าสิบเนี่ยคือราคาเขาจะแข่งเป็นช่วงที่กำลังเขาเรียกว่าตลาดมันกำลังแข่งขันกันสูงกับหลายๆยี่ห้อเขาก็ดาวราคากันเราก็ใจใจแป้วอะ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ใช่ไหมคะไม่อยากจะสต็
กลัวขายไม่ออก
อ่ะทีนี้พอเริ่มขายไปได้ละเราเริ่มขยายธุรกิจของเรายังไงอะคะ
อกกลัวขายไม่ออก
ผมก็ต้องหาหาสินค้าก่อนเนาะ
ค่ะ
สินค้า แล้วก็เอ๊ะถ้ามุติเราจะหาสินค้าเราก็ต้องมีผู้ใช้สินค้าก่อนใช่ไหมครับก็
เพื่อมานำเสนอลูกค้า
อืม
คือช่างนี่แหละครับ
อืม
ช่างนี่คือตัวหลักเลยหลักของสินค้าเลยแต่เราจะมัดใจช่างได้ไงในเมื่อเฮียต้อมพูดเมืองก็ไม่เป็น
ค่ะ อืม อืมนั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
เฮียยังบอกอยู่แล้วเฮียยังฟังอยู่ยังฟังไม่ค่อยออกเลยแล้วเราทำยังไงอะ
หูหูไม่ดี <laughs> ให้แฟนช่วยแปล
อืมค่ะ
แต่ไม่นะครับผมก็อ่านในอ่านนะครับอ่านในเว็บไซต์อ่านในนู่นอ่านใน
ค่ะ
search ใน Google ดูนู่นดูนี่ครับ
ค่ะ
ศึกษาจากตำรา
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ถาม
ค่ะ
ถามแล้วก็เอาเอาความจริงใจให้กับช่างครับ
อืมค่ะ
ความจริงใจของผมเนี่ยใครก็พูดได้ครับคุณนง ว่าความจริงใจครับ
ค่ะ อืม
แต่ความจริงใจของผมเนี่ยผมเป็นคนไม่ใช่คนพื้นที่กับภรรยาเนาะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าผมไม่จริงใจจริงๆเลยนะ เราไม่มี ที่อยู่ที่นี่นะ
อืม
ต้องแยกย้ายนะครับ
แล้วตัวพี่แอลอะคะทำยังไงที่เราจะขยายธุรกิจให้เพื่อนช่างเนี่ยมั่นใจและเข้ามาซื้อของกับเรา
ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรามีฐานเดิมอยู่แล้วก็คือเราขายสินค้าที่ราคายุติธรรมเพราะว่าพี่พูดได้เต็มปากเลยตั้งแต่เปิดกิจการมาเนี่ยเราไม่เคยเลยที่จะเอาเปรียบลูกค้าค่ะ
ค่ะ อืม แม้แต่ครั้งเดียวค่ะ
ค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกค้ามาซื้อของเราเขาต้องกลับไปแล้วได้คุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายให้เรา
อืม ค่ะ
เขาก็เลยหนึ่งเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะมั่นใจตรงนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คือคติผมเนี่ยก็เปรียบดังลูกค้าเนี่ยเหมือนกับเสื้อผ้านะคุณหนุ่ม
อืม
เราไม่สามารถขาดเสื้อผ้าได้เนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะนั้น เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เนี่ยเราไม่สามารถขาดได้แล้วก็ช่าง
อืม
เพื่อนช่างของผมเนี่ยผมก็เปรียบเหมือนดัง แขนขาเลยดีกว่าคุณนง
อืม
ถ้าเราขาดแขนขาไปอย่างหนึ่งเราก็พิการเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้นะครับแต่เราจะต้องรักษาทั้งแขนขาทั้งเสื้อผ้าเราได้ไงคุณนง
อืม
เราต้องเอาความจริงใจให้เขาถูกไหมครับ
ค่ะ
นะเราเป็นผู้ให้ครับ เราเป็นผู้ให้ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเลยนะเพราะว่าเราไม่หวังเลยใครมาถามใครอะไรเนี่ยเราก็ให้
อื ม ดีจังเลยค่ะ แล้วเพื่อนช่างที่เรามีเนี่ย เราให้ความรู้เขาอะไรยังไงอยู่เรื่อยๆอะคะ
โอ
อ๋อ
เพราะวง้การนี้เนาะมันก็เปลี่ยนมีการอัปเดต
ใช่
โอ้
อยู่ตลอดเวล
วิธีวิ
ไอ้
าอืม
ธีที่ง่ายแล้วก็ทำให้เราทำงานได้สะดวกและรวดเร็วก็คือการที่จะผลักดันช่างเราเนี่ยให้เข้าสู่ระบบของ
ค่ะ
พี เอส ไอ ให้มากที่สุด
อืมยังไงอะคะพี่แอล
โอ้ต้องต้องต้องงี้ครับ
ก็
คือสมัยก่อนเราไม่ได้ขาย พี ไอ เนาะเพราะ พีไอ
ค่ะ
ราคาค่อนข้างสูงสมัยก่อนเป็นจานสี่ชิ้น
อืม ค่ะ
ใช่ไหมเราก็ เอายี่ห้ออื่นมาขายไม่ต้องบอกกันนะหลายยี่ห้อครับ
อืมจ้ะ
หลายยี่ห้อขายเนี่ยก็บอกกับเพื่อนช่างไปใช้เพื่อนช่างก็
<chuckles>
ทำ เออเราบอกว่ายี่ห้อนี้ดีนะ
อืม
แกก็เชื่อเรา
ค่ะ สุดท้ายเนี่ยก็มาลงเอยที่ พี เอส ไอ เนี่ยแหละ
อ๋อ
ค่ะ
พี เอสพี
พี ไอ
เอส ไอ เป็นตัวเลือกสุดท้าย
ใช่
อืม
ของเรา
ค่ะ
แล้วก็คงจะไม่ได้ไปไหนแล้วครับก็ พี ไอ นี่แหละครับ
อืม
อืม
อาจารย์พรตอบโจทย์เราได้ครับ
อืม
ตอบโจทย์ตรง บริการหลังการขาย
ค่ะ
ซึ่งสามารถเปลี่ยนของได้ทันทีเลยครับ
อืม
นะครับ แกก็มีศูนย์บริการศูนย์ ข้อแนะนำและข้อสำคัญก็คือการจัดสัมมนา
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ถ้าผมจำไม่ผิดปีนึงมีสักสองหรือสามครั้งย่อยอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ใหญ่ครั้งหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็แกจะเอา พี โอ แล้วก็เอาแนวคิดต่างๆเข้ามาเนี่ยครับ
สำคัญยังไงคะกับงานสัมมนา พี เอส ไอ
โอ้สำคัญมากครับเพราะว่าเทคโนโลยีมัน เราต้องทำ ถ้าว่าเราจะขายของที่เป็นเทคโนโลยี
ค่ะ
เราต้องตามที่เทคโนโลยีให้ทัน
อืม
แต่เราจะตามทันได้ยังไงครับเราก็ต้องมีบุคลากรที่เขามีความรู้
ค่ะ
อย่างเช่นอาจารย์นพรหรือว่าเฮียแชร์เนี่ยผมไอดอลไปเลยนะเฮียแชร์นี่ไอดอลมาก
ค่ะ
แล้วก็
ก็คือเราเอาเพื่อนช่างเนี่ยแหละ ก็คือเข้างานสัมมนา เพื่อที่เขาจะได้รับความรู้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูกต้อง
ใช่ก็อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คืออย่างเราอะไม่ไม่มีความรู้เรื่องจานหรือว่าเราไม่ได้แน่นเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะอาศัยทาง พี เอสไอ
อืม
เพื่อเป็น
ค่ะ
guideline นำทางเราไปเหมือนเหมือนสมมติว่าคุณหนงเงี้ยใช่ไหมจะไปกรุงจะไปอ่ากรุงเทพอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยไปคุณหนงถ้ามี
อืม ค่ะ อืม
จี พี อาร์ เอส
อ่า
สะดวกในการเดินทางไหมคะ
อืม สะดวกค่ะ
เออก็ใช้ จี พี อาร์ เอส เดินทางเราก็ไม่ต้องไปงม้ไปคำหาผิดผิดถูกถูกอะไรให้มัน
โอ อื
ให้มันเหนื่อยใช่ไหมคะ
ม ค่
ใช่
เราก็เข้าตามระบบของ
ะ
พี เอส ไอ ให้มากที่สุด
ดีที่สุดเลยค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นช่างหรือว่าตัวเราเอง
สุดท้ายแล้วอะค่ะ อยากจะฝากอะไรถึงใครทางบ้านบ้างไหมคะ
เอ่อเขาเรียกว่าหัวใจนะคะที่ในการขายหรือว่าเทคนิคในการขาย
ค่ะ
ของของของที่ร้านเนี่ยนะคะ ก็คืออย่างลูกค้าเข้ามาเนี่ย เราไม่เคยเลยที่แบบว่าจะเห็นหน้าลูกค้าเป็นตัวเงิน
อืม
เออเราเห็นหน้าลูกค้าปั๊บเนี่ยเราจะคิดว่าเราควรจะเอาอะไรอะมอบให้เขามากกว่าในสิ่งที่คุ้มค่าสำหรับเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราไม่ใช่คิดว่าเออมาเงินมาแล้วนะเงินมาแล้วไงไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อืม
อย่างยกตัวอย่างเช่นเงี้ยเขาลูกค้าถือรีโมทมาอันนึงอ่ะซื้อรีโมทนี่อันนึงค่ะมันไม่ดีอย่างนี้นะเราก็เอามา
ค่ะ
test ดูก่อนมาเช็คให้ลูกค้าถ้ามันไม่ดีเราก็บอกว่าเออถ้ามันดีเราก็บอกว่าเนี่ยนะป้านี่มันยังใช้ได้อยู่นะ
ค่ะ
เออลองไปเช็คตัวเครื่อง receiver ก่อนไหมเพราะว่าถ้าเราคิดแต่จะขายเนี่ยลูกค้าซื้อรีโมทไปก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีถูกไหมคะ
อืม อื ม
เราก็จะเป็นเออ
อย่าหวังน้ำบ่อหน้าอย่างเดียวอย่างเงี้ยเห
ใช่
เดี๋ยว
รอคะ
เรา
เดี๋ยวเพอเพิ่ม
ค่ะ
เรา
แทนภรรยาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ครับในเพื่อนช่างนี่นะครับ ผมก็อยากฝากเพื่อนช่างว่า หัวใจสำคัญของการเป็นช่างก็คือบริการหลังการขาย
ค่ะ
ผมก็อยากให้เพื่อนช่างทั้งหลายแหล่นะครับ จริงจังจริงใจกับลูกค้า รักษาลูกค้าเก่า ให้คงทนลูกค้าใหม่ก็จะมาเองนะแล้วก็จะทำให้เพื่อนช่างจะประสบความสำเร็จในการติดตั้งงาน
ค่ะ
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 ของ พี ไอเนี่ยครับ
แล้วแล้วสิ่งที่อยากจะฝากเพื่อนช่างนะคะอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามที่จะเข้าไปดูรายการ satanswer ค่ะ
อืมสำคัญยังไงคะเนี่ย
ในตอนเย็นนะคะอันนี้อันนี้จะเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาเลย
อื
ที่จะทำให้เราเดินไปข้างหน้า
ม ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามันจะมีวิสัยทัศน์อะไรดีๆ
ขอขอขอแนะนำนิดนึง
ในนั้นเยอะแยะเลย ค่ะ
ค่ะ
ของเฮียแชร์วันจันทร์สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง
ค่ะอืม
สุดยอดเลยแกเอาหนังสืออะไรมาอ่านไม่รู้แต่นั่นแหละคือข้อคิดที่สามารถมา
โอ้โหนี่แฟนคลับตัวจริงนะคะท่านผู้ชม โอ้โห
ใช่ครับผมบอกได้เลยว่าสามารถมาต่อยอดได้ต่อความคิดเราได้เลยครับเอแชร์
ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
ก็อย่างอย่างยกตัวอย่างค่ะ
แล้วก็วันศุกร์วันศุกร์ของอาจารย์หลวงพร
อืม ค่ะ
แล้วก็วันพฤหัสของที่เขาเทคนิคการช่างเนาะเกี่ยวกับ
ค่ะ
ดีมากสรุปแล้วถ้ามีโอกาสดูทั้งจันทร์ถึงศุกร์เลย
ก็
นะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนที่อาจารย์สมพรเคยพูดไว้อยู่เอ่ออยู่ตอนหนึ่งค่ะที่บอกว่าช่างเนี่ยหรือว่าลูกค้าเนี่ยก็เหมือนสินทรัพย์เราใช่ไหมคะที่ที่เราจะรักษาไว้
ค่ะ อืม
แล้วก็จะเจริญเติบโตและงอกงามและให้ผลตอบกลับเรามา
โอ้โห
ได้ดีในอนาคตค่ะ
ท่านผู้ชมคะ เทปนี้หนุ่งเชื่อว่าอัดแน่นด้วยแนวคิดจากทั้งสองท่านเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากเฮียต้อมแล้วก็พี่แอลนะคะ ที่วันนี้มาแชร์แบบแนวคิดที่แบบเนาะ ถ้าเราไม่ได้นั่งคุยกัน เราก็คงจะไม่ได้แนวคิดแบบนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยว Z English นะคะ ช่วงหน้าค่ะ ต้องฟังให้ได้เลยนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นคำศัพท์คำไหน ที่สะท้อนถึงตัวตนทั้งสองท่านค่ะ พักกันสักครู่เดียวค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Z English ค่ะ เช่นเคยนะคะ กับช่วงนี้ที่หนงจะนำเอาคำศัพท์ดีๆ ที่สะท้อนถึงมุมมองในการใช้ชีวิตและการบริหารธุรกิจของเพื่อนช่าง ที่เราได้มีโอกาสพูดคุยในแต่ละเทปค่ะ และวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ร่วมพูดคุยกับเฮียต้อมและพี่แอลค่ะ ท่านผู้ชมสังเกตอะไรได้บ้างคะจากทั้งสองท่าน อืม สังเกตไหมคะว่าทั้งสองท่านพูดอยู่คำหนึ่งค่ะ ในรายการเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาเปรียบเลยนะคะว่าเพื่อนช่างของเขาเนี่ยเหมือนเป็นดังแขนและขาเลยทีเดียว เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเขาให้ความสำคัญค่ะกับเพื่อนช่างนั่นเอง เขาบอกว่าถ้าไม่มีเพื่อนช่างก็ไม่มีเขาในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ Z English จึงอยากนำเสนอคำว่าดูแลเป็นอย่างดี การที่เราให้ความสำคัญกับใครสักคนหนึ่งแสดงว่าเราต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ค่ะคำภาษาอังกฤษที่ดูแลเป็นอย่างดี เราใช้คำว่า take a good care อีกครั้งนะคะ take a good care เดี๋ยวเราจะมาสะกดกันค่ะ take T A K E R A good G O O D care C A R E take a good care ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งคำคำนี้นะคะในภาษาอังกฤษค่ะทำหน้าที่เป็นคำกริยาหรือว่า verb นั่นเองนะคะ ที่จะบอกว่าเราดูแลท่านนั้นท่านนี้เป็นอย่างดี และเราสามารถนำมาแต่งประโยคได้แบบนี้ค่ะ เฮียต้อม and พี่แอล love to take a good care of their installer fellows. อีกครั้งนะคะ เฮียต้อม and พี่แอล love to take a good care of their installer fellows. ทั้งเฮียต้อมและพี่แอลรักที่จะดูแลเพื่อนช่างเป็นอย่างดี หรือจะอีกประโยคนึงนะคะ Please do not forget to take a good care of your co-workers. อีกครั้งค่ะ Please do not forget to take a good care of your co-workers. อย่าลืมที่จะดูแลเพื่อนร่วมงานของคุณเป็นอย่างดีนะคะ ท่านผู้ชมคะในการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน เราสามารถมองได้จากทั้งสองท่านนะคะ ทั้งเฮียต้อมและพี่แอลค่ะ ให้ความสำคัญกับทีมงาน กับเพื่อนช่าง เปรียบดุจดังเป็นแขนและขาเลยนะคะ และนี่ค่ะอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจได้ วันนี้นะคะ Z English ต้องขอขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามชมค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็น Z English กับคำไหน และกับท่านใดต้องติดตามชมให้ได้นะคะ สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ